ฤกษ์ทั้ง 27 กลุ่มดาวฤกษ์ยังแบ่งประเภทของฤกษ์ออกเป็นหมวดอีก 9 หมวด ทุกๆหมวดมีดาวพระเคราะห์ครอบครอง แสดงผลของฤกษ์ให้ทราบผลดีร้ายตามประเภท หมวดที่1นะฮะก็คือทลิทโทฤกษ์อันได้แก่ฤกษ์ที่1 10 19นะครับ ก็เป็นฤกษ์ที่อยู่ในราศีธาตุไฟนะครับ ก็คือเมษแล้วก็สิงห์แล้วก็ธนูตามลำดับนะครับปฐมบาทนะครับนวางอังคาร ทุติยบาทนวางศุกร์ตติยบาทนวางพุธจตุถบาทนวางจันทร์นะครับ เป็นปฐมตียางนะ3 บาท และเป็นทุติยตียาง1 บาท พระอาทิตย์เป็นผู้รักษาฤกษ์นี้นะครับ ก็พระจันทร์โคจรเสวยฤกษ์ทั้ง3ฤกษ์นี้นะครับ ก็ฤกษ์ใดฤกษ์หนึ่งนะครับ ในหมวดนี้นะครับ ก็คือหมวดทลิโทนะฮะก็ควรค่านะฮะแก่การมงคลนะครับ ให้ผลดีนะครับ ก็มีดาวอาทิตย์เป็นดาวรักษาการนะครับ รักษาฤกษ์นะครับ ใช้สำหรับขอความช่วยเหลือนะครับขอสิ่งของผัดผ่อน เจรจาต่อรองร้องทุกข์ เป็นฤกษ์ที่ต้องการนะใช้ไปเพื่อให้ได้รับความกรุณาช่วยเหลือเป็นบูรณะฤกษ์นะครับ ก็นะฮะอยู่นะฮะในราศีเดียวกันนะฮะ4 บาทฤกษ์นะครับ ก็สำหรับหมวดของทลิทโทฤกษ์นะครับหมวดที่1นะครับแล้วก็ได้แก่ฤกษ์ที่1นะครับ ก็คือพระจันทร์เสวยฤกษ์ที่1นะพระจันทร์เสวยฤกษ์ที่10นะครับ และพระจันทร์เสวยฤกษ์ที่19นะครับ หลักการก็นะครับบวกเหยียดกันเนี่ยก็จะได้1นะครับ ก็คือเป็นทลิทโทฤกษ์นะครับ